สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะครับครับผม ก็มาประสานงานนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ครับของทางพรรคซึ่งทางพรรคก็เจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากครับก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ แล้วเราก็ได้โชคดีได้เจอคุณหมอชลน่านนะครับซึ่งท่านก็รับนัดอปพสนะครับเพราะว่าเราจะมาขอยื่นเอกสารสำคัญที่จะเป็นประโยชน์ต่อวิถีคนไทยวิถีชาวพุทธแล้วก็วัฒนธรรมชาวพุทธนะฮะในวันที่สิบสาม นะครับในวันที่สิบสามเดือนมีนาคมเนี่ยครับวันจันทร์หน้าครับเวลาบ่ายโมงเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากเข้ามาร่วมแสดงความยินดีว่าอปสเราจะมีการยื่นเอกสารสำคัญยังไงเพื่อ เพื่อเพื่อให้ทางพรรคเพื่อไทยฮะนำไปเป็นประโยชน์เพิ่มเติมนะเราจะเสนอไว้ หลายนโยบายแนววิถีพุทธเนี่ยฮะ แล้วก็การท่องเที่ยวแบบชาวพุทธหรือการประกาศพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับมาพบกันได้เวลาเที่ยงวันนะฮะแต่เราจะเข้ายื่นเอกสารเวลาบ่ายโมงของวันจันทร์ที่สิบสามวันที่สิบสามเดือนมีนาคมนี้นะครับ ก็ เลยโทรมาแจ้งข่าวดีนะแล้วพบกันสวัสดีครับ